เด็กใหม่ปะมึงว่ามันติ่มเปล่าวะ
กูว่าเขาดูตั้งใจเรียนนะทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรเปล่า
อ้าวกูไม่ได้มีปัญหาอะไร
เขาเป็นเด็กใหม่มึงก็อย่าคิดไปทำอะไรเขาละกันกูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่อ่ะ
กูว่าไม่ได้คิดอะไรปะ
เธอเรานั่งด้วยได้ปะ
นั่งได้
เฮ้ยเด็กใหม่ใช่ปะเนี่ย มึงมาจากโรงเรียนอะไรอ่ะ
ใช่ มาจากอนุบาลอ่ะ
ไม่ต้องเกรงหรอกเพื่อนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปื้ม
เราชื่อป่านนะส่วนเพื่อนเราชื่อแป้ง
โอเค
มึงก็พูดกับมันดีเกิน ไอ้เชี่ยครูมาแล้ว
เอาหนังสือขึ้นมาเรียนก็ได้แล้ว
เฮ้ยมึงอ่ะเด็กใหม่อ่ะ
โทษของน้ำกระท่อม ในระยะยาวอาจส่งผลทำให้เกิดอาการเปลี่ยนแปลงของเม็ดสี ทำให้มีผิวแห้งคล้ำ โดยเฉพาะบริเวณแก้ม ริมฝีปากคล้ำ ซูบผอม เบื่ออาหาร น้ำหนักตัวลดลง ตัวสั่น มีอาการป่วยทางจิต และอาจเกิดการกระตุ้นในลำไส้ เนื่องจากร่างกายไม่อาจย่อยก้านและใบของกระท่อมได้